นิสสัน Almera e-Sport Tech ปี 19 ส่งค่างวด 6,000 ต้นนะครับ Almera ปี 2019 โคตรสวยจัดทรงเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟ daylight กระจังหน้าใหญ่ๆ ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วโหลดเตี้ย เซ็นเซอร์ถอย 3 จุดด้วยกัน มาชมภายในกันนะครับ ภายในมาพร้อมกับพวงมาลัยลายใหม่ พร้อมเบาะผ้าลายใหม่เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้น ท่านใดสนใจอย่าลืมทัก inbox มานะครับ